สุชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยประกันสังคมในจังหวัดชลบุรี นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เดินทางตรวจเยี่ยมผู้ป่วยประกันสังคมณโรงพยาบาลเอกชน 2 และโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาในจังหวัดชลบุรีเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจและความเชื่อมั่นการให้บริการการรักษาผู้ป่วยในระบบประกันสังคมพร้อมทั้งรณรงค์การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับผู้ประกันตนโดยมีนายสุรชัยชัยตระกูลทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานนายสุเทพชิตยวงศ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงานนายทศพลกฤตะวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนางคณิษฐาศรีบัวชุมผู้อำนวยการสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 6 รักษาราชการแทนประกันสังคมจังหวัดชลบุรีหัวหน้าส่วนราชการและหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานข้าราชการเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวกับสื่อมวลชนว่ารัฐบาลมีการขับเคลื่อนและพัฒนาเศรษฐกิจรากฐานในระดับพื้นที่และประเทศเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติโดยเฉพาะการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคให้กับประชาชนและผู้ใช้แรงงานลูกจ้างผู้ประกันตนให้มีสุขภาพที่ดีโดยใช้หลักการป้องกันดีกว่าแก้ไข ย่อมเกิดประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวและเศรษฐกิจของประเทศ ในการนี้กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมจัดให้มีการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคกรณีวัคซีนไข้หวัดใหญ่อินฟลูเอนซ่าวัคซีนให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 และผู้ประกันตนมาตรา 39 นอกจากนี้นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เยี่ยมเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ป่วยประกันสังคมณห้องผู้ป่วยประกันสังคมชั้น 3 โรงพยาบาลเอกชน 2 จำนวน 26 รายพร้อมทั้งเปิดจุดรับรองพิเศษผู้ประกันตนพร้อมมอบสิทธิประโยชน์ผู้ทุพพลภาพจำนวน 2 ราย
หลักๆก็คือเรามาเยี่ยมนะครับเยี่ยมโรงพยาบาลเอกชน2นะโดยท่านผู้อำนวยการนะครับท่าน ดูแลพี่น้องประกันตน ในจังหวัดชลบุรี จำนวน ไม่ใช่น้อยนะครับ 130,000 กว่ารายถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ในสิ่งที่เรามาในวันนี้เราก็ ถือว่าประทับใจ แล้วก็ชื่นใจแทนผู้ประกันตนที่โรงพยาบาลเอกชน2นั้นได้ดูแลผู้ประกันตนนะครับเป็นอย่างดุจญาติมิตรนะครับแล้วว่าในสิ่งที่มาเนี่ยความสะอาดแล้วก็การดูแลรักษาแล้วก็การที่มีการต้อนรับที่ดีในสิ่งที่ผมต้องการผมอยากเห็นผู้ประกันตนนั้นมาใช้สิทธิ์แล้วมีความรู้สึกสบายใจแล้วก็โรงพยาบาลที่อยู่ใน สมาชิกของประกันสังคมนั้นก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ มีการแข่งขันกันนะครับ แล้วก็ในสิ่งมีการทำสิ่งดีๆ มอบให้กับผู้ประกันตน และที่โรงพยาบาลไหนแล้วแต่ในประกันสังคมที่เป็นสมาชิก ทำในมุมหรือทำห้อง VIP หรือทำห้องอะไรที่ดูแลผู้ประกันตน ก็เราอาจจะใช้ชื่อนี้เลยขออนุญาตท่านผู้อำนวยการใช้ชื่อนี้เลยประกันสังคม Smile Corner เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เราว่าคิดว่ามัน ตอบโจทย์ และเป็นชื่อที่ตรงกับเป้าหมายเรานะครับ แล้วผมเองก็จะพยายามไปเป็นผู้ไปเปิด สถานที่แห่งที่ทำขึ้นมาเองนะฮะ
และในวันเดียวกันได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมผู้ประกันตน ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ชั้น 3 โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา รับฟังบรรยายสรุปการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แก่ผู้ประกันตน พร้อมทั้งเยี่ยมผู้ป่วยประกันสังคมจำนวน 48 ราย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยังทิ้งท้ายว่า ขอให้ผู้ประกันตนมั่นใจว่าสำนักงานประกันสังคมจะดูแลผู้ประกันตน และพร้อมพัฒนางานด้านประกันสังคมให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะไปศูนย์การควบคุมแจ้งเข้าออก Port In and Port Out Control Center หรือ PIPO จังหวัดชลบุรี โดยรับฟังบรรยายสรุปจากนายปัทวีสุขกาสีผู้แทนศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรื่องการดำเนินงานของศูนย์และรับฟังปัญหาอุปสรรคด้านแรงงานในการประกอบอาชีพประมงทะเลในพื้นที่ตรวจเรือหน้าท่าร่วมกับสหวิชาชีพและพบปะพูดคุยกับแรงงานประมงทะเลและมอบของที่ระลึกแก่แรงงานประมาณ 50 คน